เข้าถึงวัดหรือยัง วัดในทางพระพุทธศาสนานั้นมีอยู่5ความหมายคือ ความหมายที่1 วัตถุ หมายถึงโบสถ์ วิหาร เจดีย์ พิธีต่างๆ รวมทั้งพระภิกษุสามเณรที่อยู่ในวัด วัดที่2 หมายถึง วัดจิตใจ วัดความประพฤติของตนเอง เช่น วัดศรัทธา เป็นการพิสูจน์ตนเอง วัดความสามารถของการประพฤติปฏิบัติธรรม ทั้งด้านปริยัติ ปฏิบัติและปฏิเวธ วัดศักดิ์ศรี คือมีสัจจะในการสมาทานศีล และสามารถประพฤติปฏิบัติตามได้ วัดบารมี คือขั้นตอนของบารมี30ทัศ 10ทัศ และบุญกิริยาวัตถุ10 วัดความศักดิ์สิทธิ์ คือบุคคลที่ได้ประพฤติธรรม จะมีพลังจิตเข้มแข็ง มีจิตตานุภาพสูง สามารถข้ามพ้นการเกิดแก่เจ็บตาย และเข้าถึงนิพพานได้ วัดที่3 หมายถึงวัตตะ วัตตะ แปลว่าวงกลม วัฏฏะสงสารคือการเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในกองทุกข์ วัดที่สี่ วัตระ หมายถึงการประพฤติปฏิบัติเป็นกิจวัตรประจำ เช่น รักษาศีลเป็นวัตร เจริญสมาธิวิปัสสนาเป็นวัตร วัดที่ห้า วัฒนะ หมายถึง วัฒนา วัฒนาก้าวหน้า เป็นการเข้าถึงความเจริญก้าวหน้าสูงสุดของมนุษย์ คือพระนิพพาน เราสร้างวัตถุสำหรับวัดจิตใจ เพื่อทำลายวัฏสงสาร โดยการประพฤติวัดและเข้าถึงวัด อันเป็นวัดที่แท้จริงที่พระพุทธเจ้าท่านทรงประสงค์ให้เราทั้งหลายได้เข้าถึงวัด ไปวัดทำไม เขาไปวัดเพื่อประสงค์สิ่งเหล่านี้คือ ประการที่หนึ่ง เพื่อฝึกรักษาเกสรของจิต เพื่อจะได้มีชีวิตห่างไกลจากความทุกข์ ประการที่สอง เพื่อสะสมความสุขอันเกิดจากรายได้ทางใจ ประการที่สาม เพื่อสร้างสรรค์ชีวิตให้มีกำไรยิ่งขึ้น ด้วยการกระทำกรรมใหม่ แก้ไขกรรมเก่า ประการที่สี่ เพื่อเพิ่มพูนค่านิยมในใจของเราให้สูงยิ่งขึ้น ประการที่ห้า เพื่อแสวงหาที่อยู่อันราบรื่นด้วยการเข้าไป อยู่ภายในจิตใจของตนเอง ประการที่หก เพื่อศึกษาหาความรู้และความถูกต้องของพระพุทธศาสนา เพื่อเข้าใจผิด กันมานานแล้ว ประการที่เจ็ด เพื่อให้ท่านผู้รู้ช่วยขจัดขัดเกลากิเลส และช่วยปลดโซ่ตรวนของความทุกข์ ตลอดถึงสิ่งที่พันธนาการทั้งหลายในตัวเองออกเสียบ้าง ประการที่แปด เพื่อต้องการทำบุญกุศล ที่เห็นว่าได้บุญกุศลจริงให้คุ้มกับเวลาที่เหลือ อยู่น้อยเต็มทีสำหรับเรา บุญกุศลอันสูงสุดนั้นคือการเข้าถึงพระนิพพาน วัดคืออะไร วัดเป็นแหล่ง ร่วมประสานสมานมิตร วัดเป็นแหล่งร่วมกิจ ผลิตกุศล วัดเป็นแหล่งศึกษาของประชาชน เราทุกคนช่วยกันมนัสพัฒนา วัดคือฝนหยาดฟ้า มาล้างจิต ดุจอาทิตย์ให้ทางสว่างผล ฤดูหนึ่ง น้ำประกอบ ในกายตน ดุจหนึ่งมนต์ช่วยขลัง พลังใจ วัดเป็นแหล่งพักใจ ให้ความรู้ พระเป็นครู ช่วยชี้ทางสว่างไสว คนมีธรรมนำชาติตนพ้นผองภัย เรือนแห่งใดไม่ร่มเย็นเช่นเรือนธรรม เข้าวัดได้ใจนั้นพลันสดชื่น สุขเหนืออื่นสิ่งใดใจเลิศล้ำ สุขเหนืออื่นหมื่นแสน ไม่แม้นธรรม ควรน้อมนำเข้าหาวัด ฝึกหัดตน ท่านเข้าวัดไปถึงวัดกันบ้างไหม มิใช่ไปหาวัตถุแล้วลุถึง การเข้าวัดต้องวัดใจใฝ่คำนึง ให้ทั่วถึงพฤติกรรมที่ทำมา อันวัฏฏะสงสารผ่านให้ทุกข์ จงรีบลุกทำลายให้ตายหนา ด้วยประพฤติวัตระทุกเวลา ก็จะถึงวัฒนาสถาพร นี่คือการเข้าถึงวัดถูกวัดแท้ มุ่งแน่วแน่ตามธรรมคำสั่งสอน เราสร้างวัดวัดใจไล่นิวรณ์ เพื่อถอดถอนวัฏฏะชนะมาร ศีลสมาธิปัญญาภาวนาใจ จงฝักใฝ่ประพฤติวัดตัดสงสาร จะพบสุขสงบเย็นเป็นนิพพาน นี่คือการเข้าถึงวัดชัดแจ้งจริง มาถึงวัดเห็นดินและต้นไม้ ยังไม่ใช่เห็นวัดดังความหมาย รู้จักวัดต้องฝึกหัดทั้งกายใจ จึงจะได้บ่งชัดเห็นวัดจริง มาถึงวัดเห็นดินและต้นไม้ ยังไม่ใช่เห็นวัดดังคำขาน คนเห็นวัดต้องเห็นธรรมสัมมาญาณ เพ่งสังขารรู้จักเห็นวัดจริง